สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่สองที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สล็อตกระตุ้นแข้งหงแดงลืมเกมพ่ายพีมัดก่อนดวลเอเวอร์ตัน อาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลนะครับกระตุ้นบรรดาพลพรรคหงแดงให้ลืมความผิดหวังจากเกมที่บุกไปพ่ายพีมัดอากาย หนึ่งศูนย์ ในเกมเอฟคัพรอบสี่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนที่จะยกพลไปทำศึกเมอร์ซีไซด์เดร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันในวันพุธนี้ ในเกมปราชัยแบบสุดช็อกให้พีมัดสล็อตตัดสินใจพักผู้เล่นชุดใหญ่ถึง เก้า คน และส่งนักเตะตัวสำรองอย่างฟาริโกเกียซ่าวาตูเอนโด จาเรลคอนซาและคอตตัสสมิกัสลงสนามร่วมกับดาวรุ่งอีกหลายราย แต่ทั้งหมดกลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง อย่างไรก็ตามนะครับในเกมเยือนเอเวอร์ตันบรรดาแข้งตัวหลักอาทิเช่นโมซาลาเวอร์จิลฟานไดค์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโคดิเกโปจะกลับคืนสู่ทีมอีกครั้ง แล้วสล็อตก็หวังว่าลิเวอร์พูลจะทำงานออกมาได้ดีนะครับ โค้ชชาวดัตช์นะครับในวัย สี่สิบหก ปีกล่าวว่ามันควรที่จะมีผลกระทบ เพราะหากคุณทำงานให้กับสโมสรแบบนี้ คุณควรแข่งขันเพื่อคว้าทุกถ้วยรางวัล และการพ่ายแพ้ต่อพีมัดนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ตอนนี้เราต้องแสดงให้เห็นในด้านที่แตกต่างของเราในวันพรุ่งนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันเท่านั้น แต่ผลงานล่าสุดมันยังห่างไกลจากมาตรฐานของลิเวอร์พูล มันอาจจะเป็นบรรยากาศที่มหัศจรรย์และนั่นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเผชิญหน้ากับเอเวอร์ตัน เพราะทุกครั้งที่พวกเขาข้ามเส้นครึ่งสนาม หรือได้ลูกเตะมุม แฟนๆจะเชียร์กันเสียงดังสนั่น และหลังจากนั้นคุณก็ต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งจริงๆ ในฐานะทีมเยือนเพื่อรับมือสิ่งเหล่านั้น คุณยังต้องมีสมาธิกับสิ่งที่คุณต้องทำ ป้องกันลูกเตะมุม ป้องกันลูกตั้งเตะ และเมื่อคุณได้บอลจงสงบอารมณ์ให้มากที่สุดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับลูกทีมของผมที่เล่นในบรรยากาศแบบนี้ ผมมองว่าพวกเขาจะมีสมาธิกับสิ่งที่พวกเขาต้องทำ มันไม่ใช่แค่แท็กติกเท่านั้น คุณยังต้องยืนหยัดอารมณ์เหล่านั้นด้วย ผมสังเกตเห็นในเกมพบกับพีมัสความเข้มข้นของการสกัดกั้น ความดุดันของพวกเขาคือ คุณภาพของนักเตะของพวกเขา แต่มันเป็นเพราะอารมณ์ความรู้สึกในสนามด้วย ดังนั้นเราต้องพร้อมรับมือกับมันให้ได้ สล็อตยังกล่าวต่ออีกว่าทุกครั้งที่คุณเล่นกับทีมที่ต้องการต่อสู้กับคุณหรือเกือบทุกครั้งที่เราเล่นกับคู่ต่อสู้ทีมใดก็ตาม พวกเขาจะมีอารมณ์ร่วมเป็นพิเศษ คุณต้องเตรียมความพร้อม คุณต้องวิ่งให้มากเท่าๆพวกเขาเข้าปะทะให้ดุดัน และไม่ใช่จงใจทำฟาวล์ และต้องใจเย็นพอที่จะเล่นแท็กติกที่ดีและมั่นคงนั่นคือจุดที่มันเริ่มต้นและหากเราทำแบบนั้นได้หลังจากสิบหรือสิบห้านาทีผ่านไปเกมจะสงบลงเล็กน้อยและหลังจากนั้นคุณก็จะเริ่มมีเวลาคิดมากขึ้นเกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลผมได้ดูเกมของฤดูกาลที่แล้วแล้วเราค่อนข้างพร้อมแต่หลังจากผ่านไปสิบนาทีกรรมการเป่านกหวีดสิบเอ็ดครั้งและสิบครั้งมันก็เหมือนเข้าข้างเอเวอร์ตันนักเตะลิเวอร์พูลพร้อมที่จะแข่งขันแต่ทุกครั้งที่พวกเขาสัมผัสนักเตะเอเวอร์ตันมันเป็นฟรีคิกในทันทีดังนั้นผมคิดว่านักเตะของเราพร้อมสำหรับการต่อสู้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้และด้วยเหตุผลง่ายๆที่พวกเขาพร้อมมาตลอดทั้งฤดูกาล อันเชล็อตติฟันธงลิเวอร์พูลหมดสิทธิ์ชิวแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชี้เรือราชันใครชนะได้ชูถ้วย คาร์โลอันเชล็อตติกุนซือมากประสบการณ์ของเรอัลมาดริดออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ได้พร้อมยกให้คู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้เป็นเกมตัดสินแชมป์ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับกลับมาสร้างความตื่นเต้นอีกครั้งนะฮะโดยเฉพาะการโคจรมาพบกันของสองทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนซิตี้กับเรอัลมาดริดในรอบน็อกเอาท์เป็นฤดูกาลที่สี่ติดต่อกันซึ่งกลายเป็นหนึ่งในคู่ปรับที่น่าจับตามองที่สุดของวงการฟุตบอลยุโรป แม้ทั้งสองทีมนะครับจะคุ้นเคยกับการแข่งขันในระดับสูงแต่สถานการณ์ในลีกของพวกเขากลับแตกต่างกันแมนซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คุ้นเคยรั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนและต้องดิ้นรนเพื่อรักษาความสม่ำเสมอขณะที่เรอัลมาดริดภายใต้การคุมทีมของคาร์โลอันเชล็อตติกำลังนำเป็นจ่าฝูงลาลิกาสเปนแม้จะต้องเผชิญกับการไล่ล่าอย่างใกล้ชิดจากแอตเลติโกมาดริดและบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามสิ่งที่จุดประเด็นให้เกิดการพูดถึงคือความคิดเห็นของคาร์โลอันเชล็อตติก่อนเกมที่จะพบกับแมนซิตี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมุมมองของเขาต่อโอกาสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูล อันเชล็อตติชี้ชัดใครชนะคู่เรือราชันคือแชมป์ ในงานแถลงข่าวก่อนเกมนะครับอันเชล็อตติยกย่องเป๊ปกัวร์ดิโอลาและแมนซิตี้อย่างมากโดยระบุว่าเป็นเกมที่ยากที่สุดไม่ว่าฟอร์มการเล่นในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรการเผชิญหน้ากับแมนซิตี้ถือเป็นเรื่องปวดหัวเสมออันเชล็อตติกล่าวมันจะเป็นเกมที่ยากยากต่อการคาดเดามากขึ้นอยู่กับทัศนคติและความมั่นใจของทั้งสองทีมเกมระดับสูงแบบนี้คุณต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆด้าน อันเชล็อตติยังมองว่าการพบกันครั้งนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินแชมป์ของรายการนี้ มันเป็นเหมือนกับเอลกลาซิโกของยุโรปเพราะเราเจอกันหลายครั้งในรายการนี้นี่คือเกมที่ยากที่สุดที่เราจะเจอได้ไม่ว่าฟอร์มจะเป็นอย่างไรอันเชล็อตติกล่าวเสริมกุนซือชาวอิตาลียังยกย่องเป๊ปกัวร์ดิโอลาว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในยุโรปและแสดงความเชื่อมั่นว่าทีมใดที่จะผ่านเข้ารอบจากคู่นี้จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปครอง พวกเขาแมนซิตี้คือหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรปและมีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดผมเป็นกังวลในการเตรียมทีมเพื่อเจอกับเขาเพราะเขามักจะมีไอเดียที่ทำให้คุณต้องคิด ผมมั่นใจว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบจากคู่นี้จะคว้าแชมป์ไปครอง มองข้ามฟอร์มอันร้อนแรงของลิเวอร์พูลการที่อันเชล็อตติมองข้ามโอกาสของลิเวอร์พูลนั้นน่าสนใจเป็นพิเศษเมื่อพิจารณาจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของพวกเขาทั้งในประเทศและในยุโรปภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ลิเวอร์พูลกลับมาคืนฟอร์มเก่งนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการชนะเจ็ดนัดจากแปดเกมและยังนำเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกด้วย แท็กติกอันชันฉลาดและการเริ่มต้นใหม่ของสล็อตได้ปลุกพลังให้กับทีมดังแห่งเมอร์ซีไซด์ทำให้พวกเขากลายเป็นคู่แข่งสำคัญทั้งในประเทศและในยุโรปขุมกำลังที่แข็งแกร่งของลิเวอร์พูลบวกกับสไตล์การเล่นที่เน้นการเพรสซิ่งสูงและรวดเร็วทำให้พวกเขากลับมาเป็นทีมที่น่าเกรงขามอีกครั้ง ทว่าความคิดเห็นของอันเชล็อตติดูเหมือนจะเป็นการมองข้ามหรืออาจจะเป็นความพยายามที่จะลดทอนภัยคุกคามจากลิเวอร์พูลการมุ่งเน้นไปที่การแข่งขันระหว่างซิตี้และมาดริดอาจเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจหรือเพื่อกระตุ้นทีมของเขาเองสำหรับสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นความท้าทายที่ยากที่สุด แรงกระตุ้นชั้นดีสำหรับลิเวอร์พูลในอดีตคำพูดที่ดูถูกจากบุคคลสำคัญมักจะกลายเป็นแรงกระตุ้นให้กับทีมต่างๆและคำพูดของอันเชล็อตติอาจจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับลิเวอร์พูลในรอบน็อกเอาท์สโมสรแห่งเมอร์ซีไซด์มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการพิสูจน์ตัวเองภายใต้แรงกดดันและเอาชนะคำสบประมาทและฤดูกาลนี้อาจเป็นอีกหนึ่งบทในเรื่องราวนั้นแม้ว่าบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกจะยังคงอยู่ในเส้นทางการแข่งขันแต่ความเชื่อมั่นของอันเชล็อตติที่ว่าผู้ชนะระหว่างซิตี้กับมาดริดจะคว้าแชมป์นั้นมองข้ามความไม่แน่นอนและจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันที่นิยามทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ทั้งแฟนบอลและผู้เล่นของลิเวอร์พูลจะจดจำคำพูดของอันเชล็อตติอย่างแน่นอนและใช้มันเป็นแรงผลักดันในการไล่ล่าถ้วยยุโรปสมัยที่เจ็ดไม่ว่าคำทำนายของอันเชล็อตติจะเป็นจริงหรือไม่คำพูดของเขาก็ได้เพิ่มความสนใจให้กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่น่าติดตามอยู่แล้ว คาร์ลเกอร์สโคงงข่าวลืออีซักโยงอาร์เซนอลชี้เป้าลิเวอร์พูลเหมาะกว่า เจมี่ คาร์ราเกอร์และพอลสโคนะครับสองกูรูลูกหนังชื่อดังแสดงความคิดเห็นไม่ตรงกันกับกระแสข่าวลือที่ว่าอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลจะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลโดยทั้งคู่มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากกว่า อิซักกลายเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในยุโรปหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้โดยทำไปแล้ว สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบแปด เกมให้กับนิวคาสเซิล แฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนมากเชื่อมั่นว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมชื่นชอบฝีเท้าของดาวยิงชาวสวีเดนรายนี้และมองว่าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้มีความเป็นไปได้สูง อย่างไรก็ตามนะครับในรายการ The Overlap ของ Sky Sports เจมี่ กาลาเกอร์ได้แสดงความเห็นขัดแย้งกับกระแสข่าวดังกล่าวโดยยืนยันว่า หากทั้งสองทีมอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลสนใจในตัวของอีซักจริงนักเตะน่าจะเลือกลิเวอร์พูลมากกว่า มีการพูดถึงเรื่องอีซักกันเยอะมากเจมี่ กาลาเกอร์กล่าวมันเหมือนกับว่าอาร์เซนอลกำลังจะเซ็นสัญญากับเขาหรืออาร์เซนอลจำเป็นต้องเซ็นสัญญากับเขาในฐานะแฟนบอลอาร์เซนอลคุณมองว่ามันเป็นไปได้จริงหรือที่จะไปซื้ออีซักจากนิวคาสเซิล เขายังเหลือสัญญาอีกสามหรือสี่ปีไม่มีข่าวลิเวอร์พูลจะคว้าตัวเขาผมไม่เข้าใจว่าข่าวลือกับอาร์เซนอลมาจากไหน ลิเวอร์พูลก็ต้องการกองหน้าเหมือนกันและถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ลีก ถ้าเขาจะย้ายทีมจริงๆผมว่าเขาน่าจะเลือกทีมที่ได้แชมป์ลีกนะบางทีผมอาจจะเห็นแค่ในโซเชียลมีเดียแต่การย้ายไปอาร์เซนอลมันไม่น่าจะเป็นไปได้จริงใช่ไหมพอล สโคลอดีตมิดฟิลด์แมนยูซึ่งร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการก็เห็นด้วยกับเจมี่ กาลาเกอร์และโต้แย้งว่าอีซักต้องไปกับทีมที่ใหญ่กว่าและดีกว่าอาร์เซนอล ทุกคนรักเขาสโคตอบเมื่อถูกถามว่าอาร์เตต้าชื่นชมในตัวอีซักจริงหรือไม่ผมไม่เห็นว่าเขาจะไปอาร์เซนอลได้ผมคิดว่าเขาต้องไปทีมที่ใหญ่และดีกว่าผมว่าเรากำลังพูดถึงทีมอย่างเรอัลมาดริดนะลิเวอร์พูลก็ต้องการศูนย์หน้าผมคิดว่าอาร์เซนอลอาจจะเป็นตัวเลือกแต่ผมคิดว่าพวกเขาจะเป็นตัวเลือกรองๆลงไป มีรายงานว่าผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวอีซักและด้วยสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของลุยดิอาร์ต ดาร์วินนูเยสและดีโกโจตานั่นทำให้เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีกองหน้าหมายเลขเก้าคนใหม่ อย่างไรก็ตามนะครับยังคงเป็นที่ถกเถียงกันว่าลิเวอร์พูลจะเข้าสู่ตลาดนักเตะเพื่อคว้าตัวผู้เล่นระดับอีซักหรือไม่โดยเจมี่ กาลาเกอร์คาดการณ์กันว่าค่าตัวของอีซักอาจจะสูงกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่จุดยืนของทั้งเจมี่ กาลาเกอร์และพอลสโคเกี่ยวกับความมั่นใจเกินไปของแฟนบอลทางตอนเหนือของลอนดอนอาร์เซนอลในการคว้าตัวอีซักนั้นมีเหตุผลหากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้พวกเขาอาจกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าดึงดูดอีกครั้งนะฮะ เอเวอร์ตันยวมนะครับแข้งหลักเจ็บเจ็ดรายเดวิดมอยปวดหัวจัดทัพรับมือลิเวอร์พูลศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ยกสุดท้ายที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับค่ำคืนนี้เอเวอร์ตันเจ้าบ้านจะต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่เมื่อจะไม่มีผู้เล่นตัวหลักถึงเจ็ดรายขณะที่เดวิดมอยกุนซือท็อฟฟี่สีน้ำเงินต้องเจอกับปัญหาหนักอกในการจัดทัพรับมือลิเวอร์พูลที่หวังบุกมาเก็บสามแต้มเพื่อทิ้งห่างคู่แข่งในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ เอเวอร์ตันนะครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานฟูลแบ็กอย่างเซมัสคูแมนและนาธานแพตเตอร์สันที่มีอาการบาดเจ็บน่องและต้นขาตามลำดับอย่างไรก็ตามวิตาลีมิโคเลนโกแบ็กซ้ายตัวเก่งจะกลับมาลงสนามได้หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อส่วนด้านกลางโอเรลส์มองกาล่าและดไวท์แมกนิวต้องพักยาวหลังเข้ารับการผ่าตัดในขณะที่สามกองหน้าอย่างโดมินิกคัลเวิร์ตลูวินเจ็บต้นขาฮามาโนโบรยาเจ็บข้อเท้าและยูเซฟและ และ และยูเซฟเซอร์มิติ และยูเซฟเซมิตี้บาดเจ็บต้นขาต่างก็ไม่พร้อมลงสนามทำให้เดวิดมอยต้องคิดหนักว่าจะจัดแนวรุกอย่างไรทั้งฝั่งลิเวอร์พูลนะครับอาจจะไม่มีเทนส์อเล็กซานเดอร์โนที่ต้องรอทดสอบความฟิตแต่เจ้าตัวได้ลงซ้อมบ้างแล้วและอาจจะได้ซ้อมอีกครั้งในวันนี้โดยมีคอนเนอร์บลัสลีย์พร้อมลงเล่นแทน ส่วนโจโกเมสอาจจะต้องพักอีกครั้งหลังได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาเช่นเดียวกับที่เคยเจ็บในเกมพบกับเวสต์แฮมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนแต่ผู้เล่นคนอื่นอย่างโมซาลาห์เวอร์จิลฟานไดค์พร้อมลงสนามหลังจากได้พักเต็มๆในเกมเอฟเอคัพที่ไม่ได้เดินทางไปเยือนพีมัด สถิติของเดวิดมอยในการเจอกับทีมใหญ่ไม่ค่อยดีนักนะครับและผลงานในการคุมทีมเจอกับลิเวอร์พูลหลังจากออกจากเอเวอร์ตันก็ย่ำแย่อาร์เนอร์สล็อตกุนซือหงแดงหวังที่จะสานต่อสถิติอันเลวร้ายของเดวิดมอยต่อไป สรุปนะครับเอเวอร์ตันต้องเจอปัญหากับผู้เล่นบาดเจ็บรุมเร้าทำให้เดวิดมอยต้องปวดหัวในการจัดทัพรับมือหงแดงลิเวอร์พูลที่ต้องการสามแต้มเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ครั้งนี้จึงน่าติดตามอย่างยิ่งนะฮะ นูนเยสส่งสัญญาณหรือเปล่าแซวมาเลยซาอุหลังลิเวอร์พูลปัดข้อเสนอมหาศาลซอแววอนาคตไม่แน่นอนนะครับ ดาร์วินนูเยสนะครับกองหน้าลิเวอร์พูลจุดประเด็นข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอีกครั้งนะครับหลังมีคลิปเจ้าตัวพูดติดตลกเชิงเชื้อเชิญซาอุดิอาระเบียท่ามกลางกระแสข่าวว่าหงแดงเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากทีมในลีกซาอุ นูเยสตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอัลนาเซอร์ทีมดังในลีกซาอุดิอาระเบียตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาพูดติดตลกเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายไปค้าแข้งที่นั่นพร้อมทั้งพูดถึงเรื่องค่าตอบแทนที่อาจจะได้รับ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงผ่านจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปมาสู่ยุคอาร์เนอร์สล็อตจะเป็นไปได้อย่างราบรื่นแต่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามโมซาลาห์ยึดตำแหน่งทางฝั่งขวาและโคดี้กัปโปประจำการทางฝั่งซ้ายแต่ใครจะรับหน้าที่ล่าตะข่ายยังคงเป็นที่ถกเถียงนะครับดิโก้โจต้าคือตัวเลือกแรกของกุนซือคนใหม่แต่ก็ได้รับบาดเจ็บไปในเดือนตุลาคมทำให้นูนเยสได้รับโอกาสแต่เขายิงไปเพียงแค่หกลูกในฤดูกาลนี้ซึ่งยังไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ลุยส์ ดิอาซก็ถูกจับจากปีกมาเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางแต่ผลงานก็ยังไม่สม่ำเสมอนูนเยสย้ายมาจากเบนฟิก้าด้วยค่าตัวแปดสิบห้าล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง และยิงไป สิบสี่ ประตูในฤดูกาลแรกกับทีมที่ยังไม่คงที่ในฤดูกาลต่อมาก็ทำได้ สิบเจ็ด ประตูในทีมที่มีเสถียรภาพมากขึ้นอย่างไรก็ตามการที่นูนเยสยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งในทีมลิเวอร์พูลที่เน้นเล่นเกมรุกได้ทำให้เกิดข่าวลือเรื่องการย้ายทีมกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียและเอซีมิลาน ล่าสุดนะครับในวิดีโอของ Direct Soccer นูนเยสได้พูดคุยอย่างสนุกสนานกับดีอาร์ตโดยดีอาร์ตแซวว่าเขามีรถถึงห้าคันและนูนเยสตอบกลับแบบติดตลกว่าผมยังต้องการเงินมากกว่านี้อีกพร้อมกับขยิบตาให้กล้องจากนั้นนูนเยสก็ลดเสียงลงและเอามือป้องปากก่อนที่จะพูดว่าซาอุดิอาระเบียมาเลยซาอุดิอาระเบียมาเลย หลังจากนั้นนูเยสก็ทำท่าเหมือนกำลังคุยโทรศัพท์พร้อมพูดว่าลิงริงริงโดยมีดีอาร์ตหัวเราะและปรบมือให้กับมุกตลกนี้ ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังรายงานว่าอัลนาเซอร์ได้ยื่นข้อเสนอถึงสองครั้งในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยข้อเสนอสูงสุดอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรและยังไม่รวมโบนัสอื่นๆและมีการระบุว่าทั้งสองฝ่ายใกล้เคียงกันมากที่จะบรรลุข้อตกลง อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถปิดดีลนี้ได้เนื่องจากยังไม่สามารถหาตัวแทนของนูเยสได้ทันเวลาซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญมากกว่าเรื่องเงินหรือความไม่เต็มใจที่จะขายบทสรุปนะครับการออกมาพูดติดตลกของนูเยสในครั้งนี้ยิ่งโหมกระแสข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเขาให้ร้อนแรงขึ้นไปอีกแม้ว่าจะเป็นการเพียงแค่การพูดเล่นแต่การแต่ก็ แต่ก็สะท้อนเห็นถึงสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของเขากับลิเวอร์พูลและอนาคตของเขากับทีมก็ยังคงเป็นคำถามที่รอคำตอบ เอเวอร์ตันพบลิเวอร์พูลตัวหลักคืนทัพลุ้นแบ็คขวาคาดไลน์อัพหงเกมเมอร์ซีไซด์ดัมมี่แมตช์ ชุดใหญ่พร้อมรบลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมกลับมาใช้ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกครั้งในเกมเมอร์ซีไซด์ดัมมี่แมตช์เยือนเอเวอร์ตันวันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์นี้เพื่อโอกาสในการเก็บสามคะแนนให้ได้ จากการที่มีโปรแกรมนั่นเอียดทำให้จาก จากการที่มีโปรจากการที่มีโปรแกรมแน่นเอียดทำให้โค้ชอาร์เนอร์สล็อตจำเป็นจะต้องพักนักเตะตัวหลักแทบยกชุดในเกมเอฟเอคัพรอบสี่และกลายเป็นผลเสียเมื่อทัพหงแดงโดนทีเด็ดพีมัดเขี่ยตกรอบด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ สำหรับแมตช์ต้องไปเยือนกูดิสันพาร์คนะครับกลางสัปดาห์นี้ถือเป็นเกมนัดตกค้างนายใหญ่ชาวดัตช์ต้องเตรียมทีมให้ดีที่สุดเพราะทีมคู่อริร่วมเมืองคงไม่ยอมให้พวกเขากลับบ้านพร้อมกับความสุขแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเทนต์อเล็กซานเดอร์โนจะสามารถลงเป็นตัวจริงได้ไหม แม้นักเตะจะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่ด้วยสภาพร่างกายที่เพิ่งฟื้นตัวอาจจะยังไม่พร้อมเต็มที่ในเกมที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการปะทะกันอย่างรุนแรง ดังนั้นสิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลในการเยือนทัพท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันอาจจะเป็นจุดที่สาวกเดอะคัพคุ้นเคยอยู่แล้วแต่น่าจะมีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวที่ยังต้องลุ้นจนนาทีสุดท้ายว่าจะเป็นใครที่ได้ลงสนามนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์หลังจากได้พักร่างกายในช่วงสองเกมที่ผ่านมาตอนนี้อลิซงพร้อมเต็มที่แล้วในการกลับมาประจำการมือหนึ่งแน่นอนว่าการมีพ่อหมียืนเฝ้าเสาย่อมสร้างความอุ่นใจให้กับเกมรับของทีมและที่สำคัญนอกเหนือจากการป้องกันที่เหนียวแน่นเหนียวหนึบแล้วไหวพริบในการเปิดบอลเร็วของนายทวารทีมชาติบราซิล น่าจะสามารถสร้างความแตกต่างในเกมนี้ได้ กองหลังคอนเนอร์บลัสลีย์ อิบราฮิมาโกนาเต้ เวอร์จิลฟานไดและแอนดรูโรเบอร์สัน แม้ว่ารองเทนจะกลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วนะครับแต่คาดว่าโค้ชอาร์เนอร์อาจจะยังไม่เสี่ยงส่งลงเล่นเป็นตัวจริงและบลัสลีย์คงจะได้โอกาสนี้เพราะถ้าหากมองเรื่องประสิทธิภาพในเกมรุกและเกมรับเจ้าหนูรายนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแต่อาจจะปรับปรุงเรื่องการเปิดบอลยาวเท่านั้นสำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กตอนนี้ต้องยกให้โกนาเต้และฟันไดซึ่งทั้งคู่ชาร์จพลังแบตมาเต็มที่แล้วหลังได้พักมาเกือบทั้งสัปดาห์ขณะที่ความดุดันของโรโบน่าจะมีประโยชน์ในการสร้างเกมบุกทางซ้ายส่วนเกมรับถือว่ายังคงไว้ใจได้อยู่ กองกลางไรอันสกาฟเฟนแบงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสามประสานในแดนกลางมีโอกาสได้พักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่ดังนั้นในแมตช์เยือนกูดิสันพาร์คพวกเขาก็พร้อมเต็มที่ในการลงไปดวลกับแผงมิดฟิลด์วิ่งสู้ฟัดของเจ้าบ้านแน่นอนว่าเกมนี้เป็นหนึ่งในจุดปะทะที่สำคัญและอาจสร้างความแตกต่างให้กับแมตช์นี้ก็คือแผงมิดฟิลด์ โดยเฉพาะโซโบสไลน์ที่ตอนนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆยิ่งถ้าหากโซโบงัดฟอร์มเก่งออกมาได้งานนี้คงได้เห็นการวิ่งเติมเกมสอดประสานกับแนวรุกนะฮะ กองหน้าจะประกอบไปด้วยโคดี้กโปลุยดิอาร์ตและโมเมดซาลาโคดี้กโป กำลังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและกระหายหลังนักเตะเพิ่งได้รับโหวตให้คว้าแข้งยอดเยี่ยมของหงส์แดงประจำเดือนมกราคมขณะที่โมซาลายังเป็นคีย์สำคัญในการทำประตูและสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมสำหรับหน้าเป้าตอนนี้ก็ยังคงต้องฝากความหวังไว้ที่ลุยดิอาร์ตแต่ในขณะเดียวกันดาร์วิน นูเญซและดิโกโจต้าก็พร้อมสอดแทรกเพื่อสร้างความแตกต่างเช่นเดียวกันนะครับโอ้ นี่คือลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับคาดการสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ แฟนๆห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีคิวลงเล่น ตีสองครึ่งนะครับของค่ำคืนวันพุธที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวหลังเกมเราพูดคุยกันเช่นเคยนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ